รถถังเบา M41 Walker Bulldog ถือเป็นหนึ่งในตำนานแห่งยุทโธปกรณ์สายพันธุ์อเมริกันที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศ แม้จะมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในด้านการรบอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความทนทานความคล่องตัวและการปรับแต่งที่หลากหลายทำให้ M41 ยังคงยืนหยัดในสมรภูมิหลายแห่งทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่ได้นำรถถังรุ่นนี้มาใช้งานในภารกิจฝึกฝนและยุทธศาสตร์ภายในประเทศ โดยในปี 2025 นี้รถถัง M41 Walker Bulldog ได้ผ่านการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เหมาะสมกับสงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำ และความคล่องตัวในการเข้าตี M41 Walker Bulldog เป็นรถถังเบาที่ถูกออกแบบโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อทดแทนรถถังเบา M24 Chaffee ที่มีประสิทธิภาพไม่เพียงพอต่อการรบในยุคนั้น เดิมที M41 ถูกพัฒนาในช่วงต้นทศวรรษ 1950 โดยบริษัท Cadillac Division of General Motors และเริ่มเข้าประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1953 โดยถูกตั้งชื่อว่า Walker Bulldog เพื่อเป็นเกียรติแก่พลตรีวอลตัน วอลเกอร์ที่เสียชีวิตในสงครามเกาหลี ด้วยน้ำหนักที่เบากว่ารถถังหลักทั่วไปเพียง 23.5 ตันพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร ทำให้ M41 มีความได้เปรียบในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็ว และสามารถโจมตีได้ทันทีโดยเฉพาะในภูมิประเทศที่มีลักษณะซับซ้อนหรือมีความลาดชันสูง ในประเทศไทย M41 ถูกจัดหาเข้ามาตั้งแต่ช่วงปี 1960 และเป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ใช้ในการฝึกของกองทัพไทยในอดีต ปัจจุบันแม้จะมีอายุการใช้งานมากกว่า 60 ปีแต่หลายคันยังคงประจำการอยู่ในกองทัพไทยและได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี 2025 นี้รถถัง M41 Walker Bulldog ได้รับการอัปเกรดในหลายด้านเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในยุคใหม่ที่เน้นการรบในเมืองและสงครามแบบไฮบริดที่มีทั้งการโจมตีด้วยโดรน UAV และอาวุธนำวิถีอัจฉริยะการอัปเกรดหลักที่เห็นได้ชัดเจนคือการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล FCS Fire Control System ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงเป้าหมายทั้งในกลางวันและกลางคืน ระบบนี้สามารถประมวลผลเป้าหมายและคำนวณระยะยิงได้แบบเรียลไทม์ พร้อมทั้งมีเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายด้วยแสงเลเซอร์และอินฟราเรด นอกจากนี้ M41 เวอร์ชัน 2025 ยังได้รับการติดตั้งกล้อง FLIR Forward Looking Infrared ที่ช่วยให้ผู้บังคับการและพลยิงสามารถมองเห็นเป้าหมายในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศที่มองเห็นได้น้อย เช่นหมอกฝนหรือควันจากสนามรบอีกทั้งยังมีการติดตั้งระบบป้องกันตนเองเช่นเครื่องยิงควัน Smoke Detector และระบบแจ้งเตือนการถูกล็อกเป้าด้วยเลเซอร์ ซึ่งเมื่อถูกเล็งจากอาวุธนำวิถี ระบบจะส่งสัญญาณเตือนทันทีและสามารถยิงควันปิดบังตัวรถเพื่อลดโอกาสถูกทำลาย ในด้านเครื่องยนต์ M41 ปี 2025 ได้มีการปรับเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เบนซินแบบเดิมที่กินน้ำมันและมีเสียงดัง มาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงกว่าแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยเครื่องยนต์ใหม่นี้สามารถให้กำลังได้สูงถึง 600 แรงม้า เพิ่มจากของเดิมที่ให้เพียง 500 แรงม้า ซึ่งทำให้รถสามารถเร่งความเร็วได้ถึง 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนราบ และสามารถวิ่งได้ระยะไกลถึง 500 กิโลเมตรด้วยถังน้ำมันเดียว ช่วงล่างของรถก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน โดยใช้ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นทำให้การเคลื่อนที่บนพื้นขรุขระหรือภูเขาเป็นไปอย่างนุ่มนวลและมั่นคง อีกทั้งยังเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างตัวถังให้ทนทานต่อแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดหรืออาวุธเบาจากฝ่ายตรงข้าม ในประเทศไทย M41 Walker Bulldog เวอร์ชันอัปเกรดนี้ได้ถูกนำมาทดสอบการใช้งานในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีภูมิประเทศซับซ้อน เช่นภาคเหนือและภาคตะวันตกซึ่งมีภูเขาและป่าทึบระบบเซ็นเซอร์และกล้องของ M41 ใหม่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้แม่นยำ แม้ในยามค่ำคืนและระบบขับเคลื่อนก็ทำให้รถสามารถขึ้นลงเนินได้โดยไม่เสียสมดุล นอกจากนี้ยังมีการฝึกซ้อมร่วมกับโดรนลาดตระเวนที่สามารถส่งข้อมูลเป้าหมายไปยังรถถังแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นการรวมเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับยุทโธปกรณ์เก่าอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนา M41 เวอร์ชัน 2025 นี้ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังมีหลายประเทศในเอเชียและอเมริกาใต้ที่ใช้แนวทางเดียวกันในการอัปเกรดรถถังเก่าให้มีความทันสมัยขึ้น เช่นบราซิลไต้หวันหรือเวียดนามโดยเฉพาะไต้หวันที่ได้พัฒนา M41 ให้สามารถติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบ ATGM ได้ด้วย ซึ่งเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากสำหรับประเทศไทย หากมีการศึกษาและทดลองใช้งานในอนาคต แม้ว่า M41 จะไม่ได้เทียบเท่ารถถังหลักอย่าง T-90 หรือ Leopard 2 ในด้านเกราะหรือพลังทำลายล้างแต่ความได้เปรียบของมันคือความเร็ว ความคล่องตัวและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ต่ำกว่ามาก ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการใช้ในภารกิจลาดตระเวน การฝึกกำลังพลหรือแม้แต่ใช้ในการรบแบบรวดเร็ว Rapid Deployment ในพื้นที่ที่รถถังขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ความสำคัญของ M41 ในปี 2025 ยังสะท้อนถึงแนวคิดของกองทัพที่พยายามใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยการนำยุทโธปกรณ์เก่ามาปรับปรุงใหม่แทนที่จะจัดซื้อใหม่ทั้งหมด ซึ่งนอกจากจะช่วยประหยัดงบประมาณแล้ว ยังช่วยเสริมศักยภาพของกำลังรบให้พร้อมใช้งานได้ทันที ทั้งยังเพิ่มโอกาสในการฝึกอบรมกำลังพลให้เชี่ยวชาญในการใช้อุปกรณ์สมัยใหม่บนโครงสร้างที่คุ้นเคยอยู่แล้ว ในแง่ยุทธศาสตร์การคงไว้ซึ่งรถถังเบาอย่าง M41 ยังมีความสำคัญต่อแผนการป้องกันประเทศในระดับภูมิภาค เพราะในบางสถานการณ์รถถังหลักอาจไม่เหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทยที่มีลักษณะซับซ้อนและหลากหลาย เช่นพื้นที่ป่าเขาหรือชายแดนที่เข้าถึงได้ยากรถถังเบาอย่าง M41 จึงสามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้เป็นอย่างดี สุดท้าย M41 Walker Bulldog ในปี 2025 จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ยุทโธปกรณ์เก่าที่ตกยุค แต่เป็นตัวอย่างขององค์การฟื้นฟูและปรับปรุงเทคโนโลยีที่ยังสามารถใช้งานได้จริงในโลกยุคใหม่ ด้วยการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมเก่าและเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ ทำให้ M41 ยังคงเป็นรถถังที่มีความหมายต่อกองทัพไทย และยังคงมีศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า สำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องราวของยุทโธปกรณ์และการพัฒนาด้านการทหาร M41 Walker Bulldog จึงเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่น่าศึกษาและติดตาม เพราะไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องจักรสงคราม แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดในการบริหารจัดการทรัพยากรของกองทัพ การนำเทคโนโลยีใหม่มาปรับใช้กับของเก่าอย่างมีประสิทธิภาพ และการปรับตัวเพื่อรองรับภัยคุกคามยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรถถังเบา M41 Walker Bulldog ในเวอร์ชันปี 2025 ที่กำลังกลับมามีบทบาทอีกครั้งในสมรภูมิปัจจุบัน หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive Studio Updater แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ